โอ้โหลูซิโอไงนี่เหรอ
เราไม่ได้คาดหวังอะไรจริงๆนะ
เราคงต้องไล่ฮาร์ดกันหมดแล้วล่ะพี่
ตอนนี้เราก็เป็นกองทัพไลฮาร์ดนะฮะโอ้โห เต็มที่
ไป โต๊ะไอ้เหี้ยโต๊ะมันอึดสัตว์
เดี๋ยว มีรีซิโอตัวเดียวเนี่ยนะ แต่ละคน นี่อันนี้คือกองทัพแน่นชุดกันนะฮะคุณผู้ชมณจุดนี้
เอาเข้าไป
แน่นมาก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวพี่จะรู้ความเหนื่อยมันอยู่ตรงนี้เลยพี่
ได้ พุ่ง
ไอ้เหี้ยรถแดง
โอ้ตาย
เจ๊ตายด้วยเฮ้ยใครลวกใครลวก
โอ้โห
ลงไปพร้อมกัน
เดี๋ยวมึง
ได้ไงตาย
นี่บวกเข้าไปบวกเข้าไป ล่วงเลย ล่วงเลยทีเดียวนะจุดนี้ มันอะไรกันนะกันหนาเนี่ย มันเยอะไปไหมได้ข่าวเพิ่งเล่นไลฮาร์นี่แค่ครั้งที่2เองเดี๋ยวข้างในมันนัวอะไรกันนั่นน่ะ เดี๋ยวกันนะ ตายสิ
โรซิโออีกฝั่งตายแล้ว
บวกกำแพง บวกกันเข้าไป ตีใครตายก็ไม่รู้ตีไปก่อน
ยึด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  ทางโลยึด เหี้ย
โอ้โห
คิดอะไรอยู่เนี่ย
อี
ไป let's go ต่อ
นี้ตั้งโล่เดี๋ยวกัน ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ว้าว
No
นี่ตายไม่ตายทั้งคู่นี่ละมึงนี่
อะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย
ผ่าตายคู่เลย
ตายเอื้อ
นี่ลา กันไปตายครับโอ้โหกันไว้กันไว้
ขวาขวามาขวามา
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ตีเข้าไปตีเข้าไป
เอื้อตายเลย
ตีเข้าไป
โอ้โหดับเบิลบีส
โอ้โหตาย
หลังเข้าหลังเข้าช่วยด้วยหลังเข้า
เฮ้ย
แป๊บนึง เพิ่งเกิด
ตายตายตาย
แป๊บนึง
หน้าก็มาหลังก็เข้า
คือบอกว่าเข้าทุกทางก็ไม่ว่าเลยนะ
ซ้ายขวามันไม่มาไง
นี่
ซ้ายขวาซ้ายขวามันไม่มาก็เลยแล้วไป
ว้า
โอ้ยไม่ต้องรอเหี้ยไป
อันตีนี่ โอ้ยโดนสตันโอ้
คิลเลอร์มา
เอื้อตาย
โดนสตันเอือ
ข้างหลังข้างหลัง
เลยอย่างนี้
เอื้อชนกันเอง
ชนไหม
ว้า
บูสบูสบูส
เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ก่อนขึ้นลิฟต์ก่อน
โอ้โหโอ้
ไปไหนละ
เอาเลยแล้วช่วยอีกดาว
เฮ้ยบวก
เอื้อล้ม อะไรวะโคตรเบื่อเลย
โอ้ยมัวเกินอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องแล้วคืออะไรวะ
นี่บวกเข้าไปบวกลูซิโอแม่งเลย
น้ำลูก
เออ อะไรไงเนี่ยโดนอะไรเนี่ยโอ้โห
ได้อาบแล้วคนได้อาบน้ำลูก
ไม่มีทางไม่มีทาง
น้องไม่อาบมากเลย
โคตรวัวไอ้สัส
นี่บวก โอ้โห
มีเลยพวกกันอีกไหม
โดนบวกนี้ทีเดียว
ไหวอะเพื่อนไหวเราใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยว
คิดหน้าคิดหลังเลยเพื่อน
เดี๋ยวใจเย็นทุกท่าน
ฮอตเฮดไอ้เหี้ยไปแล้วนะ
ตายห่า
ฮอตเทแล้ว นี่บวกเข้าไป
กูหนีตายแป๊บ
เดี๋ยว
เอ้ยกูโดนเฉยเลย
มาอย่าให้มันโดนบ้างเอาไปไหนละ
ทำอะไรกันวะเนี่ยสรุป
ไม่โดนวะ นี่ โอ้โห
ไอ้ไง
ทีเดียวจอด
นี่ไงหลับไป
วุ่นวายมากอ่ะจริง
โคตร
เหยียบไฟเลยเหยียบไฟ
เดี๋ยว
เฮ้ยแคปดิ
เลย
แคปแล้วลูกแคปไว้แคปไว้
กูลงไปนอนกูลงไปนอนละ
ลงบ้านเลยเออ โอ้เกือบไป
นี่เอาไปกิน
นี่ไง
เย้ <coughs> ชนะด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โคตรเหนื่อย
นี
อี
่
โคตรโอ้อ้าวเหี้ย
อะไรบ้างวะ
อ้าวเหี้ย
กูได้
นี่
ปินได้
อ่ะทำ
เย้ไอ้ปิดได้ว่ะ
บินได้บินได้
เดี๋ยวคอยดูเว้ยมันต้องเป็นช็อต
ตอนไหนวะ
เดี๋ยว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 ช็อต
อะไร
โอ้โหโอ้โห
เย็ด
เย้เย้ อันติอันติ
แฮมเมอร์ดาว
น่า
โอ้โห
โอ้โห
โคตรมั่วไอ้เนี่ย
โคตรฮา
เป็น
ทำไมช็อตกูทำไมกูได้ช็อตโง่ๆอยู่แล้วอ่ะ
มัน อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนั้นเดี๋ยวกัน
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งว่าโอ้โหเปลี่ยนเป็น
<laughs> อะไร
โอ้โห
โอ้
โอ
ย้ชิบะ
ด่านนี้
ไอ้เหี้ย
ชิบะดะชิบะดะ
ชิบหายแล้ว
จิมดะว่ะ
ชิบะดะรถ
ซิเฟอร์ชิมาดะ
ไปพวกเราพร้อมไปเพื่อน ไป โจ
เอาสวัสดี
ขอเถอะ
เอาสวัสดีน้องสวัสดีน้องชายเอาสวัสดีน้องชาย
ขอหน่อย หรือจินโนเคโอเคโอไม่ใช่
เฮ้ยพี่
เดี๋ยว
เว้ย
แจ้งเราเป็นพี่ว่ะ
เอางี้เอาอติให้พร้อมกันทุกคนแล้วก็ปล่อยมังกรให้ครบทุกคนเลยมา
จะทันไหมล่ะ
ไม่ทันหรอกเฮียมัน
นั่นแหละ
ไม่เคยได้อ่ะ
ขึ้นยาก มันไม่ค่อยได้กันหรอก
ไม่ค่อยได้ใช่ไหม เฮ้ย
มัน
ตาย
แต่ถ้าไ
ยากเลยมันขึ้นยาก
ไปก่อน
ด้นี่คือแบบอลังการมากอะ
ถ้าเกิดอยากได้งานเปิดวอลเว้ย
เปิดวอลใช่ไหม <laughs> กอทัพนินจาไป
มาชิมาดะ ชิมาดะ ชิมาดะปกป้องบ้านตัวเอง
เฮ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเออโดน ยิงยากจังวะ genji ชิบไก่เดี๋ยวก่อน นี่
เฮ้ยระวังมีคนเนียนนะ
อ้าวโดนอยู่โดนอยู่
เอื้อตาย
อ้าวไอ้นี่มัน
ลืมดูเลือดเลย
มีคนเนียนจริงด้วยว่ะ
อุ้ยตาย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วระวัง
ว้า
นี
โคตรวุ่น่วาย
เย็ดได้ อยู่ได้อยู่ไปไหนละ
โอ้ยเหี้ย
นี่ จัดไป
เล่นฮันโซแล้วหัวร้อนชิบหายไอ้ genji มันแหงไอ้เหี้ย
เออตาย
ดูมันจะเล่นยากไปไหนเนี่ย
ใครมันกด ใครมันกดอีโมวะเมื่อกี้
ใคร ใคร
มีคนกดอีโมที่ genji ควงดาบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ล่อมันเข้ามา นี่เอาได้ด้วยเออได้อยู่
โอ้ย ล่วงด้วยเอเก้เอื้อ
เฮ้ยขอขวดยาหน่อย เฮ้ยเหี้ย
กูเหยียบเองกูเหยียบเองเพื่อน
กำลังยึดอยู่กำลังยึดอยู่นี่
เหยียบไว้เหยียบไว้
ได้เลยฆ่าคนด้วยไม่ได้แค่เหยียบเพื่อน
เออไม่ทัน ตายก่อน
โอ้ยตายยากจังเว้ย
ยากมาก
ทำพี่อะไรก็จะเตือน
ไม่ทันแล้
กูนอนนะเพื่อน
วอีก5 นาที
กูโดนนินจาสี่คน
อ้าวเฮ้ย
เพื่อน
เวลาโดนยึดฟอร์บีไว้
โอ้โห
ใคร เดี๋ยวใครฆ่ากูวะกูจำได้ว่ากูเดินเฉยๆมันสะท้อนอยู่
เอาให้ตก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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
แม่งจุกเพลินตกเลย
ยากนี้
เฮ้ยเหี้ยแม่งพุ่งก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
จุกนี่ นี่ แต่จริงเข้ามา เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สติสติเราต้องมีสติ
โห โคตรยากคือ พี่พูดเหมือนง่ายนะทำยากชิบหาย
นั่นแหละประเด็นนี่ก็ อยู่ไหนวะ นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังเสริมปีกขวาด่วน
โอ้ยตายก่อน
อีก 5%
เฮ้ยมาแล้ว
อีก 5% อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาแล้ว พร้อมแล้ว
มาแล้ว
อย่าพึ่งใช้อย่าพึ่ง
It's ready แล้วเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อย่าพึ่ง ให้พี่เกิดก่อนเดี๋ยว
พุ่งลงไปไม่
รอก่อนรอก่อน เจ๊ใครใช้วะ
ใครรีบวะ
ไม่ใช่เราอ่ะแค่นั้นแหละ
ใคร
เรารอใช้ตอนจบ
โอ้ยตัวนึง
แล้ว ตายก่อน เดี๋ยว
ยังไงวะ
โอ้
เออตาย
รอใช้
แหลกเกิดจากการแหลกสักครู่
รอใช้ตอนจบระวังตอนจบไม่ได้ใช้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราใช้แล้วเดี๋ยวเราใช้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยรอ overtime เนี่ยใช้ไปเลย
โอ้ตามเหรอ
อีนี่ จะได้ใช้ไหมโดนยิง
เพื่อนทำไม3 นาทีมันทั้งยาวนานจังวะ
เลจินโอเคโอเคแล้ว อ้าวตายไป
นี่มีคนใช้แล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยังเอื้อ
มันไม่ไหวแล้ว
Dragon come inside me.
ไร
พ่อ แล้วก็ come inside me
เดี๋ยว
Dragon come inside
ทำไมมันแปลกๆ
me. Dragon come inside me.
เหี้ย
มังกรของพี่สองตัวใช่ไหม
ติด ทำไมมันติดเลทอย่างนี้
มังกรของพี่สองตัวเข้า inside me เลย
Dragon come inside me.
เดี๋ยวต้องตั้งชื่อว่าอะไร Overwatch 18บวกเหรอ
โอ้
ตั้งชื่อว่าอะไร Dragon Come Inside Me อย่างเงี้ยละ โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกัน
The dragon come inside me. เหี้ย
ที่ถ้าถึง10,000วิวเพราะไอ้คำนี้นะโอ้โหโคตรโทษยกเครดิตให้เลย
เฮ้ย
เย้มังกร
เหยียบไปโน่
เฮือ Dragon inside me เฮือ
โน่ โน่
มังกรใครไม่รู้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อย่า
มังกร
ใจเย็นใจเย็น
โด นมังกรใครบ้างเนี่ยเมื่อกี้
ใจเย็นพวกมึงอะใจเย็นไอ้สัส
เฮ้ยตีกันนะ
อยู่ได้ไหมวะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไอ้เหี้ยคำผ่าไม่ได้เลยเดี๋ยวจริงกู
ใจ เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆคุย
กูไม่ยอม อย่า
ค่อยๆคุยไป
กูอยู่เดียวเออ
โอ้ย เดี๋ยว
ยืนหน่อยยืน
นี่ไง overtime เฮ้ย
โอ้ทำอยู่ วิ่งไม่ทัน
ใครเอาใครมีอันตีเปิดดิ
ใคร
กูใช้เมื่อกี้เลยอ่ะ
เอ้ย
โอเคเราบินแล้ว
ไม่ได้ว่ะเย้
ชนะไหมชนะไหม
ไอ้สัตว์มาจากไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะมากันแล้ว
มันโอเวอร์
ไอ้เหี้ยเร็วเร็ว มาแล้วโอ้โห
ใครก็ได้เปิดประเดิมที
วางหมด มาเดินหมดว่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
มันมากันหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็วยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
ใครมีประเด็นไหม ช่วยใช้ที่
มันจะเปิดประเด็นกับเรา
เฮ้ยเหี้ยริวจินเว้ย
มันจะเปิดประเด็น
โอเค
โอ้
No
โคตรยาวนาน
เย้
อ้าวได้ว่ะ
ได้ลุ้นบอก
ใครร้องว่าโน
เกือบไป
เย้
ใครร้องโน่วะ
โคตร โคตรร้อน
โอ้เท่ว่ะอยู่ตรงกลาง
ใครได้วะ
เย
โอ้ยเหี้ย้
โอชิใครวะ
ว่าช็อตนั้นแน่แน่ช็อตนั้นแน่แน่เลยช็อตเนี้ย
พี่นุ้ม ไอ้ที่มันเลียวจินมาฆ่า
นั่นไงเหี้ยว่าแล้วริวจินมาพอดีเนี่ยประเด็นอ่ะ
ก่อน อ๋อเนี่ย
เฮ้ยใครเหี้ยสองคน
โอ้โห
ก็ว่าใครใช่ โอ้โห
โดนย้ำเติม
เหนื่อยเว้ย
โดนย้ำเติมอีกแล้ว
โอ้โหใครดีวะไอ้เหี้ยสองคนนี้ไอ้สัตว์
กูจะ ให้คนซ้ายคนขวาดี
เออ
ใคร
ให้คิดไม่ออกให้คนข้างๆไม่ต้องให้แม่งแล้วกัน
เนี่ย โอ้โห
เข้า
ตาม
ตาย
กันเยอะไอ้เหี้ย
แบ่ง
ให้ตาย
กันคนละครึ่งเนี่ยพอดีเป๊ะ
นั่นอ๋อเวล
โคตรเหนื่อย
Dragon come inside me
ได้คำพิสัยมี เดี๋ยวได้ใช้แน่เดี๋ยวได้ใช้แน่ชื่อนี้
โคตรฮา
เหี้ย
อันนี้คำไหนวะ
อี
คำไหนวะ
ใครเป็นคนพูดวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คำธรรมดานะมึงมาทีเดียวสองชุดรวดโอ้โหบ้าเลย ตอน แรก
Dragon come inside me
ไม่ตอนแรกมังกรแดงปุ๊บเห็นมังกรขาวอีกโอ้โหใครวะ
คำไหนวะ
คำไหนก็ติดเลนหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เออว่ะ ติดเลยเกิน
คำไหนอ่ะ
พูดอะไรออกไปกัน
บ้าไปแล้ว